คลิปสั้นๆวันนี้นะคะ A Day with Me in Bangkok พามาชมอุโบสถหลังใหม่ล่าสุดของวัดนาคปรกค่ะ วัดนาคปรกเป็นวัดประจำของคนเกิดวันเสาร์นะคะ เพราะว่ามีพระประธานในวิหารเป็นพระปรางนาคปรก พระประจำวันเสาร์นั่นเอง รอบวิหารก็มีพระนาคปรกปางต่างๆทั้ง สิบสอง ราศีด้วย วิหารหลังใหม่นี้น่าสนใจมากเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านมาเดินเวียนรอบวิหารเก้ารอบ พร้อมท่องบทสวดอิติปิโส ก่อนเข้าไปกราบพระปางนาคปกในวิหารเพื่อขอพรค่ะ และด้านใต้วิหารอุโบสถหลังนี้นะคะ ก็จะมีทางเดินให้เข้าไปสักการะ ให้พ้นเคราะห์เพื่อเป็นสิริมงคล มีลูกนิมิตโบราณ มีรอยพระพุทธบาทอินเดีย ด้านล่างตกแต่งภายในสวยงามเย็นสบายมากๆค่ะ เห็นไหมคะว่าน่าไปมากๆ น่าไปทำบุญแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แพทคิดว่าถ้าท่านใดที่เกิดวันเสาร์พลาดวัดนาคปรกไม่ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ